สวัสดีครับผมช่างสามหัดซ่อมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซ่อม ตู้ลำโพง bluetooth นะครับ ตู้ลำโพง bluetooth ชุดนี้จะเป็นชุดนอนนานะครับนี่ ดูลักษณะตู้ลำโพงนะครับอาการเสียของตู้ลำโพง bluetooth เครื่องนี้นะครับคือ เสียงเบานะครับ เราเร่งเสียง
สายไฟเก่า
เห็นไหม
แบตเตอรี่เก่า คอมแอร์คอมพิวเตอร์เก่า
เราเร่งเสียง สูงสุดแล้วก็ยังเสียงดังเบาครับผม
รับซื้อของเก่าทุกชนิดเช่นแอร์
ครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปแกะซ่อมลองดูครับว่าอาการ
ทีวี ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
เสียงดังเบาอะไรมันเสียครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังของมันครับ
ทองเหลือง ทองแดงเศษเหล็กเศษกระดาษ อลูมิเนียมพลาสติก
เดี๋ยวมาดูสภาพด้านหลังของมัน
มอเตอร์ไซค์
ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
สายไฟ แบตเตอรี่ คอมแอร์คอมพิวเตอร์เก่า
ตัวนี้ก็จะมี แบตเตอรี่ครับผมมีแบตเตอรี่พ่วงไว้นะเป็นชุดนอนนานนะครับ
รับซื้อของเก่า เช่น
สุดยอดมากเลยนะครับเครื่องนี้
แอร์ทีวี เครื่องซักผ้า
ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
พลาสติก
ข้างหลังก็จะมี volume แซก
มอเตอร์ไซค์สายไฟ
volume เบสนะครับอยู่ด้านหลัง volume ไมค์นะครับ
แบตเตอรี่ คอมแอร์คอมพิวเตอร์เก่า
เดี๋ยวผมจะลองแกะออก มาดูครับว่าอาการเสียงดังเบา
รับซื้อของเก่าชนิด
อะไรมันเสียครับผม
แอร์ทีวี ตู้เย็น
เดี๋ยวผมจะลองแกะ volume ต่างๆออกมาเช็คดูนะครับว่า volume ต่างๆนี่ขาดไหมนะครับอันดับแรกนะ จะแกะออกมาดูเช็คพวก volume ดูก่อนว่า volume ต่างๆมันขาดหรือเปล่าเสียงทำไมดังเบา แล้วก็นี่นะครับ เจ้าของเขาได้ดัดแปลงแบตเตอรี่ใส่นะครับเป็นชุดนอนนาแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ 12.4 โวลต์นะครับตัวนี้นะ เวลาแบตเตอรี่หมดแล้วก็เอาไปชาร์จครับ ชาร์จที่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ ชาร์จที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอามา ใช้งานต่อได้ครับผมตัวนี้เดี๋ยวจะลองแกะเช็ค volume ต่างๆลองดูก่อนครับอันดับแรกนะว่า volume ต่างๆมันขาดหรือเปล่าครับผม ผมก็ได้รื้อเครื่องข้างในออกมาเรียบร้อยนะครับมาดู วงจรข้างในกันครับ นี่ก็คือ volume นะครับ volume ตัวนี้ค่าก็อยู่ประมาณ 20K นะครับทั้ง4ตัว เป็น volume เบส volume เสียงแซกนะครับเสียงเบสเสียงแซกแล้วก็ echo แล้วก็ volume ไมค์นะครับตัวนี้นะ ส่วนภาคขยายมันก็อยู่ตรงนี้นะครับภาคขยายเห็นไหมเห็น IC ขยายไหมครับตัวนี้IC ภาคขยายตัวนี้ นี่นะครับเป็น IC ภาคขยายของมันแต่ตัวนี้ IC ภาคขยายน่าจะเสียนะครับ เพราะว่ามีการดัดแปลงภาคขยายนะครับตัวนี้ มีการดัดแปลงภาคขยายใส่ใหม่นะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมโฟกัสก่อน ตัวนี้นะ ภาคขยายเห็นไหมครับ มีภาคขยายเสียงเล็กๆดัดแปลงใส่เรียบร้อยแล้วก็ volume เร่งลดเสียงอยู่ด้านหน้านี้นะครับ volume เร่งลดเสียงอยู่ด้านหน้าตัวนี้ค่าก็ 50K volume เร่งลดเสียงตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะ ลองมาเช็ค volume ลองดูครับว่า อันดับแรก volume มันจะเสียหายไหมหรือสกปรกอะไรไหมหรือว่า volume ขาดไหมเดี๋ยวผมจะลองวัดดูครับผม เดี๋ยวผมจะมาวัด volume เร่งลดเสียงลองดูก่อนนะครับตัวนี้ค่า 50K ว่ามันจะได้ 50K ไหมหรือว่ามันจะขาดนะครับอาการมันเสียงเบาๆเดี๋ยวเราก็ลองเช็คเบื้องต้นก่อน ตัวนี้ วัดข้อมขาดูตัวนี้ก็ได้ 50K volume เสียงไม่ขาดเดี๋ยวผมจะลองลดเร่งเสียงที่มันวิ่งไหมนี่นะ ตัวนี้ลดเร่งเสียงได้นะ ลดได้ ตัวนี้นะ จับขาดีๆก่อน ลดเร่ง ลดเร่งเสียงได้volume ลดเร่งเสียงตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเราจะมาดู volume ด้านหลังมันลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลองมาวัด volume เสียงเบสเสียงแซกลองดูครับว่า มันจะ ขาดไหมหรือว่ามันจะสกปรกอะไรไหมตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเป็นไปได้หมดทุกอย่างเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นลองเดี๋ยวผมจะลองวัดกันตัวนี้ค่า 20K 20K ก็ได้นะ volume ไม่ขาดเดี๋ยวลองวัดดูว่ามันเร่งอะไรได้ไหมตัวนี้นะ ตัวนี้เหมือนมันจะสกปรกตัวนี้นะ หมุนแล้วมันเข็มไม่นิ่งนะครับเข็มไม่นิ่ง เหมือนมันจะสกปรกนะเข็มไม่นิ่งลองวัด ลองดูสิ ไปก่อนนะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเข็มไม่นิ่งเหมือนกัน เข็มไม่นิ่งเดี๋ยวผมจะลองล้างลองดูนะครับล้าง volume ลองดูเอาแบบบ้านๆเราเนี่ยครับ ไม่ใช้แบบภาษาช่างมากเกินไปนะครับเพราะว่าช่าง ถ้าช่างดูช่างก็เป็นกันทุกคนอยู่แล้วครับเราเอาแบบบ้านๆเราเลยนะครับ เผื่อใครชื่นชอบเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อยากจะลองทำดูก็เป็นเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองล้าง volume ลองดูครับว่าล้างแล้วมันจะมีเสียงขึ้นมาไหมตัวนี้เนาะ เอาแบบบ้านๆเราเลยครับผม อันดับแรกล้าง volume ลองดูก่อนนะครับตัวนี้นะ ว่าล้างแล้วมันจะหายไหม เดี๋ยวมันมีช่องตัวนี้ให้ฉีดอยู่นะ ล้างเลย เอาแบบบ้านๆนั่นเลยเผื่อใครชื่นชอบเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ล้างไม่หายแล้วก็ เราก็ค่อยเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวล้างดูก่อนถ้าอยากให้ดีก็เปลี่ยนใหม่นั่นนะครับจะดี แต่ล้างไปก่อนล้างเพื่อทดสอบดูก่อนว่ามันจะมีเสียงไหมตัวนี้นะ ว่าล้างแล้วมันจะดีขึ้นไหม มันจะเป็นกับ volume จริงไหม ล้างแล้วเสียงจะดังขึ้นมาไหม เดี๋ยวเราค่อยซื้อมาเปลี่ยนใหม่อันดับแรกล้างดูก่อน ล้างดูก่อน เดี๋ยวผมล้างดูแล้วเดี๋ยวผมจะลองวัดดูที่ มันจะดีขึ้นจริงไหมตัวนี้นะ นี่ ลองวัดดู ตัวนี้นะ นะ เดี๋ยวจับให้ดีๆก่อน ก็น่าจะนิ่งขึ้นนะขามันหลุด เนี่ย ขาก็ลื่นโดนน้ำมัน คราวนี้น่าจะนิ่งขึ้นนะเร่งรถได้สบายสบาย นะ น่าจะนิ่งขึ้นน่าจะพอได้นะเดี๋ยวเราต้องลองเสียงดูเดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อน เดี๋ยวลองวัดตัวนี้ก่อนสิ นะ เร่ง จับไม่ค่อยแน่น เร่งรถก็นิ่งแล้วนะ ฮะ เร่งรถก็นิ่งแล้วโอเคเดี๋ยวลองเสียงดูเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันดูนะครับจากที่เราล้าง volume แล้วครับว่าเสียงมันจะดังดีไหมครับเพราะว่าตอนแรกมันมาเสียงมันก็ดังค่อยๆเนาะ มาวัดดูเช็คดู volume แล้วมันเหมือน volume สกปรกนะครับเดี๋ยวพอเราล้างแล้ว มันจะเสียงมันจะดังดีไหมตัวนี้ผมจะเชื่อมต่อ bluetooth นะครับเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อลองดูครับว่าเสียงมันจะดังดีไหม เดี๋ยวเล่นเสียง โอ้เสียงเริ่มมาแล้วครับเสียงเริ่มใสแล้วนะครับเดี๋ยวลองเร่งเสียงดู โอ้จากที่เราล้าง volume แล้วครับเสียงดังดีมากเลยครับตัวนี้นะเสียงดังดีมากเลยตัวนี้เดี๋ยวลองเสียงดูอีกครับ แสดงว่าเครื่องนี้ volume มันสกปรกเฉยๆนะครับ volume ตัวนี้มันน่าจะออกแบบมาเหมือนเป็น volume ของพวกปีรถยนต์นะครับตัวนี้เสียงก็ต้องมาผ่านพวกนี้พวก volume ต่างๆครับผมถ้า volume สกปรกหรือ volume ขาดอย่างนี้เสียงก็จะออกเบานะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะซื้อ volume มาเปลี่ยนให้ลูกค้าก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบในเรื่องซ่อมเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซ่อมพวกขยายซ่อมพวกตู้ลำโพง sub อะไรก็ศึกษาตามดูได้นะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างสามหัดซ่อมด้วยนะครับผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับ